หนึ่งรอบลมหายใจนะคะให้ลดไปหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ จากนี้ต่อไปเราจะใช้ หายใจเข้าจำและหายใจออกปราดาอุทิตาอาสนะ หายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงและหายใจออกพาดาอาสนะ หายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงมา ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้ากลับมา และหายใจออกจ้ำมาผนึกลงไป โอนาสนะนะคะหายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าจ้ำพลิกตัวกลับไป อ่ะจับบอลลง ใช่เอามือกลิ้งมาเอามือกลิ้งมากลิ้งมากลิ้งมาใช่แล้วมาวางถูกต้องค่ะหายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงก่อนกางแขนเสมอไหล่ หายใจออกตีโปรนาอาสนะ ตั้งตั้ง ใช่บิดอย่างนั้นค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าพลิกกลับมา และหายใจออกอนาถสาย จับบอลของตัวเองไว้ให้เสมอปลายเท้าอย่างนั้น แล้วบิดลำตัวด้านข้าง นะคะเชิงการ control บอลไว้อย่างนั้นค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้ากลับมาที่ศูนย์กลางหายใจออกวิ่ง เยี่ยม ใช่ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสามอดทน นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้นมาและหายใจออกอนัตไซ ตัวดีขึ้นมากเลยนะคะตั้งแต่ใช้บอล control อย่างนั้นเลยค่ะ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้ากลับมา และหายใจออกไม่ต้องจำนะคะโอเคเท้าสะโพก พนมมือกลางอกหายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้าง หายใจออกเท้าสะโพกค่ะ หายใจเข้ายกอกเปิดอกเปิดไหล่ศีรษะเชิดตามองต่ำหายใจออกเก็บหน้าท้องลงมาครึ่งทางนะคะวางมือหนุนช่วงไหล่ เตรียมผลักบอลนะคะ หายใจเข้าอีกครั้งยกอก หายใจออกพับตัวลงไปแล้วผลักบอลไปด้านข้างผลักไปฝ่ามือลงบนตักเลยเห็นไหมคะฝ่ามือ ใช่ผลักบอลไป กดกระดูกสันหลังขาเนี่ยเปิดยาวปิด15องศาหุบเข้ามาอย่างนั้นเลยแค่นั้นพอโอเค ค้างท่าไว้นับหนึ่งเยี่ยม นับสอง นับสาม นับสี่และหายใจเข้ากลับมาคลีบไว้คีบไว้หนีบไว้ และพนมมือกลางอกและหายใจ หายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้าง หายใจออกเท้าสะโพกค่ะ หายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง ลองเอาหน้าผากไปทิ่มบอลที่บอลตัดได้ไปถึงไหมเนี่ยอย่างนั้นเอาถึงแล้วอีก3 เซนเยี่ยม นับสอง นับสาม จะได้พักด้วย นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออก หายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้าง หายใจออกมาซ้ำ หายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงมา ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออก หายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้างรับรอง หายใจออกนะคะลงมาเอามือทำตะขอที่นิ้วโป้งค่ะ หายใจเข้ายกอก นี่บอล control ไว้หายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงไป อย่างนั้น ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกนะคะปลดบอลออกไปไว้จานได้ เอาไว้ที่สะโพกแล้วนั่งหันหน้ามาทางจานหันหน้า แล้วนั่งบนบอล sit on the ball ผลักบอลมาไว้ตรงนี้หน่อยเวลาเกิดอะไรขึ้นมาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อยเราจะ sit up on ball sit up on ball เราจะฝึกนั่งบนบอลก่อนโดยการยกขานะคะ หายใจเข้ายกขาขวาขึ้นมา มือเท้าสะโพกไว้ยกขาขวา และยกขาซ้ายวางลงไม่ต้องค้าง หายใจเข้ายกขึ้นฟังเสียง และหายใจออก หายใจเข้ายกขาขวาค่ะจากนั้นเอามือไปทำตะขอที่นิ้วโป้ง หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงค้างท่านับหนึ่งเยี่ยม นับสองเก่งมากค่ะ นับสาม นับสี่และห้าวางขาอานับ หายใจเข้ายกขาขึ้นและหายใจออกเอามือทำตะขอที่นิ้วโป้ง ตรงกลางที่บอลไว้แบบนั้นนะคะเก่งมากหายใจเข้าค่ะและหายใจออกค้างท่านับหนึ่งอย่างนั้นแหละ นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าวางอาสนะถัดไปนะคะกางแขน หายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้างหายใจออกเราจะบิดฝาบิดฝาบิดมาแต่ลำตัวนะคะสะโพกขาแข็งแรงอยู่ที่เดิม one control ball two แขนเสมอไหล่ไหล่ไม่ตกอยากเลย three บิดไปอีก four and five หายใจเข้ากลับมาที่ศูนย์กลางและหายใจออก เยี่ยมค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่และห้ากลับมาโอเคนะคะจากนั้นนะคะ ใช้สะโพกผลักบอลไปและลงไป ประสานมือที่ท้ายทอยเพื่อที่จะ sit up ไม่ต้องค่ะ นอนนิ่งนะคะประสานมือที่ท้ายทอย stand by ลง ถูกต้องค่ะ ยื่นขาออกมาขาตั้ง90นะคะจะได้ปลอดภัยโอเคประสาน เข้าดันลำตัวขึ้นมา15องศาออก1เข้า ออก2เข้า ออก ออกลงไป3เข้า ออก4เยี่ยมมากว่าใจเข้า ออก5 9ครั้งนะคะเข้าอดทน ออก6เยี่ยม เข้า ออก7ลงไปเยี่ยมเข้า ออก8เยี่ยมเข้า ออก9โอเคปลดมือไว้ ปลดมือไปเราจะไปสะพานโค้งปลดมือไปพนมมือกลางอกมันดีกว่าจะได้เป็นสี่เหลี่ยม หายใจเข้าวาดมือไปจากนั้นพลิกศอกวางลงใช่ผลักไป ว่าจันเดินขาผลักไป พักไปเยี่ยมแบบนั้นเลย ใช่ โอเคปวดขายืดออกมาเข่าตึงเข่าตึงทุกคนเลย และทรงตัวด้วยกระดูกสันหลังพนมมือกลางอก one พนมมือกลางอกใช่ไหม two ที่ปลดขามา เพราะถ้ามาพนมไม่ไหวไม่เป็นไร and five กลับมางอเข่ากลับ และปิ้นสะโพกลุกขึ้นมานั่งคุยกับอาจารย์
มึนหัว
มึนหัวไม่เป็นไรนะคะ
เพราะว่า มันหงาย
โบตันกำลังคลื่นไส้
นานเกิน
ใช่แข็งแง
แล้วคนอื่นไม่มึนเหรอ
ไม่มึนแล้วเขาชินกันแล้ว
ไม่ต้องถอย ก็แยกออกมาได้นะ
มันแบบมันหงายหัวนานเกิน
โอเคจากนั้นนะคะ
หัวมัน
ใช่ไหม
จากนั้นอาสนะนอนคว่ำ
เก่งจังไม่มึนเลย
มันเดี๋ยวแต่เดี๋ยวก่อน
นอนคว่ำเสร็จ side plank นอนคว่ำแล้วกลิ้งมาเข้าออกหนึ่งนะคะ side plank แล้วก็ forearm on ball โอเค forearm on ball นะคะใช้อันเดียวสิคะจะได้เอาจิ้มเอา คางมาจิ้มบอลนะ คุณตุ้มขา นะคะอันนี้คือเซต forearm on ball นะคะ forearm on ball โอเคเลื่อนไป ยกมาตรงนี้สิลูกเดินใกล้กล้อง
วาง
forearm on ball หนูใช้ตัวไหน
เก่งจริงอ่ะเรา
แล้วแต่หนูเลย
เดี๋ยวตัวก็จะแตนถอยมาอีกแตนถอยมาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่การ ไม่
forearm on ball
มืนแหละมืนแล้วเพราะว่ามันเวียนวันแรกหรอ
มัน
นะ
ไม่ใช่แตนเธอเลือดยังน้อยไง
อ๋อ
เอาบอลนะคะผลักเข้าไป
ไม่ไหวหยุดนะ
บอลผลัก
ตัวมันจะเวียนหัวนะเธอเปลี่ยนท่าเร็ว
มันหงายเยอะเกิน
บอล ไม่สนใจที่เขาได้ตามใจชอบนะ
ไม่วันแรกที่ยังเวียนหัวเลย
forearm on ball
ไม่แตนชอบคลื่นไส้
ไป forearm on ball ไป เยี่ยม เยี่ยม ค้างท่าไว้ก่อนค้างท่าไว้
ไม่ว่าจะ
ใช่ ถอยหลังกลับไป เยี่ยม พักไว้สิพักไว้ดูสังเกตคุณตุ้มเห็นไหมคะเลื่อนบอลไปถูกต้องค่ะโบตันอ้าวมาอีกลงมาลงมาเยี่ยม เยี่ยมเลยยกขาขึ้นอย่างนั้นเลยค่ะจินตนาการนะคะ สลังคาสนะตะกแตน one เยี่ยม two โบตันยกขาอีกลูกเยี่ยม four and five เด้งสปริงตัวกลับไป เยี่ยม เยี่ยมทุกคนนะคะอีกห้า
โอ้โห
มา one ค้างท่านับหนึ่งแบบนั้นเลยยกขึ้นอีกป้าพรจะได้สง่าเยี่ยมนับสอง นับสาม นับสี่และห้ากลับไป ประสูนะคะคางจิ้มบล็อกนะคะ ตัวจะได้สง่าขึ้นกลับมา one two เยี่ยม three four and five กลับไป กลับมา จะกลับไป side plank one two เป็นจังหวะเดียวนะคะ three four and five กลับไปอิสระก่อน มา ไหลลื่นมาจังหวะมาเลยเยี่ยมยกขึ้น ว่างปล่อยการเวลาพัฒนาไป two ผสมยกขาขึ้นอีกทีอย่างนั้นที่ four and five กลับไปเยี่ยมมากนะคะ child pose ยังไงบอกโบตันคุณตุ้มขา child pose ผลักแขนไปให้ตรึงเลยแล้วกดลงไป
หัว
ศีรษะไม่ถึงพื้นนะคะ ใช่พยายามเอาแขนไว้สูงๆหน่อยสิอย่าลักไก่จานสิจะได้เกิดผลอย่างนั้น ใช่โอเค